คลิปนี้เราจะพาทุกคนมาติดตามชีวิตหลังแต่งงานของคู่รักป้ายแดง พัคชินฮเยกับชเวแทจุนกันค่ะ เรียกได้ว่าหลังจากที่สละโสดเริ่มต้นใช้ชีวิตคู่อย่างเป็นทางการแล้วสำหรับคู่รักนักแสดงชาวเกาหลีใต้พัคชินฮเยและชเวแทจุน ซึ่งหลังจากได้เข้าพิธีวิวาห์ไปหมาดๆเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมาท่ามกลางเพื่อนๆและคนบันเทิงและแฟนๆทั่วโลกร่วมแสดงความยินดีกันอย่างมากมาย ซึ่งหลังจากนี้บ่าวสาวป้ายแดงก็โฟกัสกันเป็นคุณพ่อคุณแม่แบบเต็มตัว เพราะตอนนี้พัคชินฮเยกำลังตั้งครรภ์ลูกคนแรกอยู่ค่ะและล่าสุดก็ทำเอาแฟนๆต่างฮือฮาสนั่นเมื่อนางเอกสาวได้แชร์เรื่องราวหลังชีวิตแต่งงานกับชเวแทจุน เพราะคนอาจจะคิดว่าครอบครัวของพัคชินฮเยจะมีสมาชิกสามคน ได้แก่ตัวเธอเองสามีและก็ลูกในท้อง แต่ที่จริงแล้วทั้งคู่กำลังจะกลายเป็นครอบครัวที่ใหญ่ขึ้น ที่มีสมาชิกรวมกันมากกว่าเจ็ดคนค่ะ นั่นเพราะว่าชเวแทจุนและพัคชินฮเยต่างก็มีแมวคนละสองตัวค่ะ และตอนนี้พวกเขาทั้งหมดได้ย้ายไปอยู่ร่วมกันอย่างอบอุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แถมสมาชิกใหม่ทั้งสี่ตัวเมื่อมาอยู่ด้วยกันแล้วต่างก็สนิทสนมกันอย่างรวดเร็ว โดยนักแสดงสาวกล่าวว่ามันยากที่จะเชื่อ แต่ตอนนี้พวกเขาเป็นคู่กัน ครอบครัวของฉันมีแมวสี่ตัว ซึ่งแฟนคลับต่างก็เชื่อว่าหลังจากนี้ชีวิตคู่ของน้องผักคงอบอวลไปด้วยความสุขและรอยยิ้มอย่างแน่นอนค่ะ และล่าสุดค่ะพัคชินฮเยก็ได้เคลื่อนไหวโพสต์ภาพใหม่ใน อินสตาแกรม อีกครั้ง เป็นภาพคู่หวานๆกับสามีหนุ่มชเวแทจุนในวันแต่งงาน ซึ่งนี่ก็คือภาพแรกของชเวแทจุนใน ไอ จี ของพัคชินฮเยด้วยค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวดีๆของคู่รักป้ายแดงที่เรานำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมในคลิปนี้ค่ะ และเช่นเคยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ